วู้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ผมจะเป็นนักกล้าม ในโรงยิมนะครับโอ้โหทำไม อันนี้คือของผมนะ เสียดายไม่ได้เล่นให้ดู มีอันนี้ของเยอะเลยนะครับไหน มีสติชีสติชี อ๋อเป็นของอันนี้นะครับ เต็มร้อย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  ขา อ่า เดี๋ยวนะครับ มีอีเวนต์ด้วยโอ้ แล้วก็ไหนดูสิมีอืมอันนี้ มีเต็มยัง เต็มแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ มีเต็มยัง มีแล้ว แขนขา อันนี้ ท้องเหรอ ท้อง อ่าท้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้ได้ยัง แขนพวกนี้ ยังไม่ได้นี่นี่ นี้นะครับ ดันขึ้นจะได้ เนี่ยตรงนี้กับ ไหล่กับ ซีเซมนะครับ ไป เลยยก อืม อืม อืมอืมเฮ้ยทำไมมันพลังมันไม่ลดเลย พลังพลังได้พลังไหว อือกดไปเลยจ้า อืม เพิ่มทีละเยอะว่ะ ไม่พอ ไม่พอ เท่ากับว่าลดให้หมด เราจะได้อันนี้มา เอ๊ะ อืม ไหวปะ ไหวเฉย อืด อืดชืดอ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 ืดตัวสั่นเลยตัวสั่นเลย ตัวสั่น พลังไม่จำกัด โอ้โห แต่มันลดช้าจัง แรงอันที่สองไม่พอ มันออกแค่แบบนี้ก่อน อุ้ยนี่ อี จี อืดอืดอืดก็แบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  จี อุ้ยยกไว้ เท่ากับว่า ปังปัง ปัง ได้ไหม อืดขึ้นมาก่อนโอเค ได้ป่ะได้ได้ได้อืด นี่ล่ะ ปั๊บ ไม่พอโอเค อยู่ได้ประมาณเท่านี้นะครับ อืด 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 ไหนมันเพิ่มตรงไหน เห็นมีเพิ่มเลยไปไปไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วอืด อือไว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  เปิดอันตีเปิดอันตี เดี๋ยว คือ อืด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  อืด อืดโอ้โหเริ่มไวขึ้นเริ่มไวขึ้น เริ่มไวขึ้นเริ่มไวขึ้นเริ่มไวขึ้นอืด อ่าหมดแล้ว อืม แบบอัตโนมัติ เนี่ยนะ นี่มันดำอ่ะ ไปเรื่อยจนกว่าจะรู้สึกว่ามันไวเกินไป นายกไวเกินไป ยังไงเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มออกแล้ว อืมเยี่ยม เยี่ยม ได้ดี ไม่เปลี่ยน การแข่งขัน เงางาม ไม่ไม่ไม่ เราจะฟาร์มเราจะนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ไปไปไป อาร์ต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  อาร์ต นั้นอันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าปกติแล้วครับ เดี๋ยวนะเดินไปดูเขาสิ นี่ ก็แบบ แง่น้องเจอไฟ อุ้ยอะไรเล็กกว่าอีกอะทุกคน ของเขาแบบแน่นอน เพราะเราสุดยอดแค่แบบมันเป็นของนกอีซี อุ้ย แบบใหม่ ของนี่เลย อุ้ยโอเคดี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  แบบนี้แหละดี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 จะได้แบบไวๆไหลล้วน โอ้โหโอ้โหได้เยอะได้เยอะจริงได้เยอะ ต่อไปจ้ะ อืด อืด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  เดี๋ยวนะตันแล้วไม่ใช่ ไร ยัง ได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง ไปต่อกันจ้า ต่อดิ อืด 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 ถ้ามันถึงร้อยเดะเหมือนกัน อืดอืดอืด อืด ยังไงเริ่มออกแล้วอืดอืดอืด อืด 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 อืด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 โอเค อ่าอุ้ยน้ำหนักต่อไปแล้ว อืด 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 ได้เยอะจัง อืมฟาด นี่น่ะทำไมได้เยอะจัง ดูดิยกหมดเลยนะ ยกได้แค่ ไหนอะ เอาไม่มีเหรอ เขาก็ไม่ได้เยอะกว่านี้นี่หว่า ทำไมของเราไม่เห็นขึ้นเลย อ๋อเริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว วิแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง ไหนแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อืดอืด อืดโอเคมาแบบอัตโนมัติ ไปไปไป มวยปั้มแขนโอ้ยไม่เอา ไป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 ต่อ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 อุ้ยอุ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องเปิดอันนี้อันนี้เปิดอันตีอันนี้เปิดอันตีมันถึงไว้อืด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  อู้เอาเร็วเลยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไปไปไป อันนี้เอาเป็น ของอันไหน นี่ ไตศีรษะ ไม่ใช่ โอ้ นี่ไหล วิอันนี้อันนี้ไหลอันนี้นี่นะ อันนี้ไหลอันนี้ก็ไหลเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นไหลหน้าเฮ้เฮ้อันนี้นี่อืด อืด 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 เป็นปกติอืด อืด อืดการแข่งขันมีเยอะจริงๆ ขอไหมปาด ใหญ่เกิน ไม่สีฟ้ามันไม่เห็นขึ้นเลย เท่ากับว่าเราต้องทำไปนานๆนะครับ ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะ อ้าวอ๋ออันนี้อันนี้เต็มแล้วเราต้องหาแบบสำหรับ สำหรับด้วยเฉพาะเฉพาะ อันนี้ของขา นี่ก็ของขา อันนี้เหรอ อันนี้ อืมยังไม่เอาขา เอาที่มันมีแขนอะ อันไหนดีวะ อันนี้ก็ได้กัน อืด อืด อืดที่เหมือนเคยใช้มาแล้วอืด อืด เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ว่าตัวเราผอม หรือว่าท้องใหญ่เกินไป ไม่รู้ด้วยนะครับ ยกไปเรื่อยๆไงรับแขนเริ่มขึ้นแล้ว ด้านล่างด้านล่างด้านล่างไหลขึ้นแล้ว อืดอืดอืด อืดอืด อืด อืด แล้วเนี่ยอย่างอืด อืด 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 อืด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  อืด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  อืดอืด อืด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 เลยนะอย่างเงี้ยเออตอนนี้ตอนนี้เออเออเอออันนี้ขึ้นด้วยขึ้นด้วยเออขึ้นด้วย สูงสูงเออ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  เลือกไวไวไวโอ้โหโอ้โห แหลกแต่ว่าต่อเนื่องแบบปิ้วปิ้วไปเลยอุ๊ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงเวลาเปิดอันติ พุ่ง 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 ตรงจังหวะด้วย ติ๊ก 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 มัน มันมันไวเกินจังหวะไปนิดนึง ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ไหนมาดูสิ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ด้านล่างไหนอ่าสามสิบสี่เปอร์ ต่อเนื่องไป ถ้าจะให้ไวๆ พุ่ง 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 พุ่ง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  พุ่ง นี่ไปเลยสามอัน อึด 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 อึดพอได้อยู่พอได้อืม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 เอ๊ะทำไมมันใช้พลังงานเยอะแปลกๆอืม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 เดี๋ยวขาเราต้องเริ่มเล่นแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราสักครู่นึงเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นขานะครับ ได้เปิดพลังได้แล้ว อีเขาจะ หา อืมสามสองหนึ่งปุ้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 งโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างไวอย่างไวปิ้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 วเหมือนยิงกระสุนเลย แบบเพี้ยงขวางอะ เพี้ยงของขึ้นฟ้าแบบปิ้วไปเลย สูงอะ แบบสองมือนะครับ โอเคต่อเนื่อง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  อึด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 อืม น่าจะหลายหลายสิบเปอร์เซ็นต์ละห้า อ๋อ ห้าสิบเลยเหรอ อู้ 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 อืม อืมอืมอืม อืม เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มที่แล้วแหละ หนึ่งครั้งต่อสองเปอร์เซ็นต์ขึ้น เออหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็สองเปอร์เซ็นต์ อ๋อมันได้สองส่วนเลยเหรอ อ่า นี่นะครับด้านหลังจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ เฮ้ย นี่ นี่ นะครับสิ่งเดิมที่ผมชี้อยู่เนี่ยนี่อันนี้คือส่วนของ ไตศีรษะ ก็ก็คืออันที่ออกกำลังกายอยู่ตอนนี้นะ เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเลย หนึ่ง นะ อืด อืดโอเคพอแล้วไป ทีนี้เหลือแค่เท่าอะไรกับอะไร เหลือแค่ขากับแขนหน้า แขนหน้าเราต้องไปเอาจากไหนเนี่ย นี่ นี่นะครับแขนหน้าอืด อืด อืด อืดเอ้ยทำไมเราไม่เล่นอันนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆขึ้นยัง แขนขึ้นยัง เราไปเรื่อยๆโอ้ผลมันติ อืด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูด้วยนะครับอะไร นี่ โอเค แขน เห็นหน้าอยู่ไหน อันนี้ เห็นหน้า จริงมันมีตรงเฉพาะ อ๋อนี่แขนหน้า แขนหน้าอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ชี้ให้ ไม่มีไม่เป็นไร แขนหน้ายังไม่ขึ้นเลย ไปเรื่อยๆ ยังไม่เปลี่ยน แขนหน้าเพิ่งได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอีกกี่ชั่วโมงมันจะขึ้นเป็นสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไปเรื่อยๆ โอ้ น่าจะได้เยอะนะตอนเนี้ย ไม่มีไม่เป็น ปึ้ง หลายต่อหลายครั้งที่จะได้ แค่กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่พอ อ่าอันนี้พออันนี้พอ มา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 อืด เพิ่มไปเยอะก่อนเดี๋ยวช่วงหลังๆค่อย กลายเป็นโดยอัตโนมัติอัตโนมัติ โอ้โห ฮัดอะไรนะ เน้นเกิน เน้นเน้น เน้น